ผู้ชายที่ปลอดภัยจะมี ห้า นิสัยนี้ ข้อ หนึ่ง มีอารมณ์สงบ ถ้าเกิดสาวๆมีแฟนนะคะ แล้วแฟนคุณเป็นคนที่ใจเย็นมากๆ เป็นคนที่อารมณ์สงบมากๆ ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนที่เย็นชานะคะ แต่ใจของเขาเนี่ยมีความปิติสุขในใจ เขามีอารมณ์ที่สงบสุขในใจนั่นเอง เวลาที่คุณสองคนมีปัญหากันนะคะ เขาจะเป็นคนที่พูดจากับคุณด้วยเหตุผลอารมณ์เย็นมากๆ ให้สาวๆเลือกผู้ชายแบบนี้นะคะ เป็นคู่ชีวิต เพราะคู่ชีวิตที่ดีก็คือคู่ชีวิตที่เราอยู่ด้วยแล้วเราปลอดภัยนั่นเอง แตกต่างจากผู้ชายอีกประเภทหนึ่งนะคะ ที่อารมณ์ร้อนใช้อารมณ์ของตัวเองเนี่ยตัดสินเข้าแก้ปัญหา ซึ่งผู้ชายแบบนี้คุณอยู่ด้วยแล้ว คุณจะรู้สึกว่าคุณเนี่ยไม่มีความสุขและไม่ปลอดภัยนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะทำร้ายร่างกายคุณเมื่อไหร่ใช่ไหมคะ ดังนั้นแล้วผู้ชายที่อารมณ์เย็น อารมณ์สงบเนี่ยจึงคู่ควรที่จะเป็นคู่ชีวิตของสาวๆนั่นเองค่ะ ข้อสอง ผู้ชายที่อ่อนโยน ผู้ชายที่อ่อนโยนจะมีลักษณะนิสัยที่อ่อนโยนมากๆเลย ทำอะไรเนี่ยเขาจะแบบทำด้วยความทนุถนอม เหมือนกับเขามีแฟนเหมือนกัน เขาจะทนุถนอมแฟนเขานั่นเอง ดังนั้นแล้วผู้ชายที่อ่อนโยนนะคะ เวลาที่คุณสองคนอาจจะโต้เถียงปัญหาอะไรกันเนี่ย เขาจะไม่ตะโกนใส่คุณนั่นเอง แตกต่างจากผู้ชายที่อารมณ์ร้อนนะคะ เวลาที่คุณสองคนอาจจะเคลียร์ปัญหาไม่ลงตัว เขาก็จะทำลายข้าวของ เขาก็จะทุบทุบตีคุณหรือว่าทำอะไรที่แบบว่าเสียงดังตึงตังอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นแล้วการที่เราเนี่ยจะเลือกคู่ชีวิตที่ดีที่สุด คุณต้องเลือกคนที่อ่อนโยนอยู่ด้วยแล้วคุณจะรู้สึกว่าปลอดภัยมากๆเลยค่ะ ข้อสาม ผู้ชายที่สื่อสารอย่างเปิดเผย ผู้ชายที่สื่อสารอย่างเปิดเผยนะคะ เขาจะไม่กลัวที่จะแบ่งปันหรือว่าแชร์เรื่องราวต่างๆเนี่ยให้คุณฟัง ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายความฝันของเขา เขาชอบอะไร ไม่ชอบอะไร เขาจะบอกคุณอย่างเปิดเผยนะคะ ผู้ชายแบบนี้อยู่ด้วยแล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณอบอุ่นใจแล้วก็ปลอดภัยมากๆเลย แตกต่างจากผู้ชายที่เขาแบบไม่เปิดเผย ไม่สื่อสารกับคุณเนี่ยอย่างเปิดเผยนะคะ ไม่แชร์เรื่องราวต่างๆเนี่ยให้คุณฟังเก็บไว้ในใจคนเดียว หรือแม้กระทั่งนะคะ เขาอาจจะไม่แชร์คุณแต่เขาไปแชร์ให้คนอื่นฟังนั่นเอง ผู้ชายแบบนี้คุณอยู่ด้วยแล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณไม่มีคุณค่าสำหรับเขานั่นเองค่ะ ข้อสี่ ผู้ชายที่พูดกับคุณด้วยความสุภาพ ผู้ชายที่สุภาพกับคุณนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะมีเรื่อง frustrate เรื่องหงุดหงิดอะไรก็ตาม จากที่ทำงาน จากนอกบ้าน รถติดบ้าง ร้อนบ้างนะคะ แต่เขายังคงพูดคุยกับคุณเนี่ยด้วยความสุภาพ ก็ให้เกียรติคุณ เคารพคุณด้วยความรักอะไรแบบนี้นะคะ ผู้ชายแบบนี้คุณอยู่ด้วยแล้ว คุณจะรู้สึกว่าคุณเนี่ยมีคุณค่ามากๆเลย เพราะเขาจะปฏิบัติกับคุณเนี่ยแบบให้เกียรติมากๆเลย คุณอยู่ด้วยแล้ว คุณจะรู้สึกว่าคุณปลอดภัยมากๆเลย แตกต่างนะคะจากผู้ชายอีกประเภทหนึ่งหงุดหงิดหัวเสียมากลับมาบ้านพูดกับคุณไม่ดี ไม่สุภาพกับคุณ ไม่ให้เกียรติคุณ นั่นแปลว่า เขาไม่ได้รักคุณนั่นเอง คุณอยู่ด้วยแล้ว คุณจะรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยมากๆ ไม่ปลอดภัยทางด้านจิตใจแล้วก็ด้านร่างกายด้วยนั่นเองค่ะ ข้อ ห้า ผู้ชายที่ให้พื้นที่ส่วนตัวสำหรับคุณ ใครๆก็อยากมีพื้นที่ส่วนตัว ใครๆก็อยากมีสเปซส่วนตัวใช่ไหมคะ แฟนคุณก็เช่นเดียวกัน คุณก็เช่นเดียวกัน อยากจะมีพื้นที่สำหรับทำอะไรบางอย่างที่เรารักเราชอบใช่ไหมคะ ผู้ชายที่เขาให้พื้นที่ส่วนตัวคุณเนี่ยหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องการจะทำสิ่งที่คุณรักคุณชอบเนี่ยเขาเปิดโอกาสให้คุณทำอย่างเต็มที่แล้วก็ไม่ขัดขวางไม่พูดจาแบบว่าประชดประชันว่าเออดึกๆดื่นๆเนี่ยทำไมถึงมาทำคอนเทนต์ทำไมถึงแบบมาทำวิดีโออย่างเงี้ยทำไมไม่ไปนอนนู่นนี่นั่นไม่ขัดขวางอะไรเลย ผู้ชายแบบนี้สมควรที่คุณจะเลือกเป็นคู่ชีวิต เพราะคุณจะรู้สึกว่าคุณปลอดภัยมากๆที่มีเขาอยู่ข้างกายนะคะ ถ้าผู้ชายไม่ให้พื้นที่ส่วนตัวเนี่ยสาวๆอย่าไปต่อนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะสาวๆอย่าเพิ่งรีบนะคะ อย่าเพิ่งรีบปักหลัก อย่าเพิ่งรีบแบบ settle อย่าเพิ่งรีบคิดว่าเฮ้ยฉันเป็น สาวโสดมานานแล้ว ฉันต้องรีบแต่งงานอะไรแบบนี้ ถ้าคุณเนี่ยตัดสินใจแต่งงาน เพราะว่าคุณรีบเนี่ยคุณจะคว้าคนที่ไม่ใช่คู่ที่แท้จริงเนี่ยมาเป็นคู่ชีวิตนะคะจำไว้เสมอนะคะว่าอย่าไปต่อกับผู้ชายที่คุณรู้สึกกลัว คุณรู้สึกว่าคุณไม่ปลอดภัย เพราะความรักแท้เนี่ยคือความสงบ ความรักแท้คือความปลอดภัย ถ้าสาวๆเนี่ย คบกับใครสักคนแล้วคุณรู้สึกว่าคุณสงบสุขมากๆ คุณรู้สึกปลอดภัยมากๆ ให้คุณเลือกผู้ชายแบบนี้เป็นคู่ชีวิตนะคะ ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูนุชค่ะ